ขอขอบคุณ คุณสมสนึก จันทบูรณ์ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ชอบมากเลยครับ ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ คุณทิเบศศรีลางัด มาแล้วพี่ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ตัวจริงเลย มาบ่อยๆนะคะ
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
นี่นะเหรอคือหอฤดูใบไม้ผลิที่เว่ยจางได้พูดถึงบ่อยๆ เฮ้ยหยุดก่อนเจ้ามาทำอะไรที่นี่ พี่ชาย หัวหน้าเฉินได้บอกให้ข้ามาส่งของให้กับหัวหน้าของที่นี่ รบกวนท่านช่วยรายงานเรื่องนี้ด้วย ตอนนี้หัวหน้าของพวกเรากำลังดื่มสุราอยู่ เจ้าเอาสิ่งของวางเอาไว้และกลับไปซะเดี๋ยวข้าจะเอาให้หัวหน้าทีหลังเอง สิ่งที่ข้าเอามาส่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผยให้ใครเห็นทั้งนั้น ยังไงเสียข้าก็คงจะต้องส่งให้ถึงมือท่านเองมากกว่า อืมอืม อย่างนั้นหรอกเหรอ อะโอ้ ข้าข้าเข้าใจแล้ว แม่เดี๋ยวนี้หัวหน้าของพวกเราตอนนี้มีรสนิยมแบบนี้งั้นเหรอเนี่ย ท่านเงียบๆเอาไว้สิ <laughs> แม่งเอ้ย อย่าให้ข้าได้มีโอกาสบ้างก็แล้วกัน หลังจากที่ข้าสามารถควบคุมกลุ่มซินฉูได้ทั้งหมดสิ่งแรกที่ข้าจะทำก็คือกำจัดไอ้เจ้าแก่สองคนนั่น นายท่านได้กล่าวถูกแล้วไอ้ตาแก่สองตัวนั่นหลังจากนี้คงจะได้รับรู้ถึงความอัจฉริยภาพของท่านอย่างแน่นอน <laughs> ใครอนุญาตให้เจ้าเข้ามาข้างในกันเจ้ารีบไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ เจ้าก็คือเว่ยเฟิงใช่หรือไม่ เฮ้ยไอ้เจ้าแมลงโสโครกเจ้ากล้าดียังไงถึงได้กล้ามาเรียกชื่อนายท่านของพวกเราแบบนี้ ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะสะสางปัญหา ใครก็ตามที่กล้ามาแหยมกับกลุ่มอินทรีของข้านั้น มันผู้นั้นจะต้องตาย เฮ้ยไอ้บัดซบมันเป็นนักฆ่า ย่า น้อยนางแพทย์สยามานี่ ฮะ อ้า เฮ้ หยุดอยู่ตรงนั้น เวยเฟิง เจ้าล้างคอรอข้ากลับมาเชือดได้เลย ข้าจะกลับมาเอาชีวิตเจ้าอย่างแน่นอน ฮ่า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  นายท่าน ท่านไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่หรือไม่ ไอ้เจ้าพวกขยะไร้ค่าเอ้ย พวกเจ้ามัวแต่ทำอะไรอยู่กัน เวลาที่มันบุกเข้ามาน่ะ นายท่าน ท่านใจเย็นลงก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้นี้ข้าเกือบจะตาย เพราะว่ามีมือสังหารที่มาจากกลุ่มเอ็นซี ไอ้พวกกลุ่มเอ็นซีมันเพิ่งจะประกาศสงครามกับพวกเรา แล้วพวกเจ้าล่ะ มัวแต่ทำบ้าอะไรกันอยู่ นี่มันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดใช่หรือไม่ อะเออ ไอ้เจ้านักฆ่าคนนั้น มันพูดออกมาเองเลยว่ามันมาจากกลุ่มอินซีน่ะ ถ้าหากว่าพวกเจ้าจะยังมัวนิ่งเฉยกับเรื่องนี้ งั้นข้าก็ยอมออกจากตำแหน่ง และพวกเจ้าก็เอาตำแหน่งของข้าไปเลยก็ได้ นายท่าน เดี๋ยวข้าจะไปประกาศสงครามกับกลุ่มอินซีเดี๋ยวนี้เลย กลุ่มอินซีจะต้องให้เหตุผลที่ดีกับพวกเรา ทำไมอย่างนั้นแล้วก็ มันก็จะเป็นสงครามระหว่างพวกเราทั้งสองฝ่าย ฮะ อย่ามาจับข้า ฮึ เชงหง นี่เจ้าบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าพวกเราประกาศสงครามกับกลุ่มอินซีแล้วก็ พวกเราก็ไม่เห็นจะได้ผลประโยชน์อะไรเลย นายท่านของพวกเราเกือบที่จะโดนลอบสังหารต่อหน้าต่อตาของพวกเรา ถ้าหากว่าพวกเรายังมัวแต่นิ่งเฉยแล้วก็ พวกเราจะเอาหน้าอะไรไปอธิบายให้พวกลูกน้องของพวกเราเข้าใจล่ะ ข้ามีความรู้สึกว่าไอ้เจ้าพวกกลุ่มอินซีมันไม่น่าจะทำอะไรโง่ๆแบบนี้ จริงๆแล้ว นี่มันอาจจะเป็นแผนการของเวยเฟิงเองก็ได้ เพื่อที่จะอาศัยจังหวะนี้ในการประกาศสงครามกับกลุ่มอินซีเพื่อที่จะได้เสริมฐานเก้าอี้ของมันเอาไว้ ฮะ นี่เจ้าคิดว่าไอ้เจ้าหนูนั่นมันจะฉลาดขนาดนั้นเลยหรือไงกัน ท่านไม่รู้อะไร เวลาที่หมามันจนตรอก ไม่ว่าอะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น จริงไหมล่ะ แม้ว่าไอ้เจ้านั่นมันจะยังอายุน้อยอยู่ก็ตาม แต่ว่าก็เป็นมันเองไม่ใช่หรอกเหรอ ที่ต้องการทำสงครามน่ะ ข้าจะสนับสนุนเจ้านั่นอย่างเต็มที่ หลังจากที่มันได้ริมรสความพ่ายแพ้ในสงคราม และสะบักสะบอมกลับมา ในเวลานั่นแหละ ที่มันจะเป็นหัวหน้าแค่ในนาม และมันจะกลายมาเป็นหุ่นเชิดชั้นดีของข้า ฮ่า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  <laughs> ไอ้พวกกลุ่มซินฉูนี่น่าสนใจจริงๆ เฮ้ย ใครมันกล้าปลอมตัวโดยใช้ชื่อของกลุ่มเราไปลอบสังหารไอ้เจ้าหัวหน้าเด็กของกลุ่มซินฉูกันวะ ฮะ อืม ไอ้เจ้าตงเชงวู นี่เจ้ามองมาทางข้าเพื่ออะไรกัน แม้ว่าข้านั้นอยากที่จะปะทะใจจะขาด แต่ว่าข้านั้นจะไม่ใช้วิธีที่ขี้ขลาดอย่างการส่งมือสังหารไปหรอกนะ แม่แม่ท่านหัวหน้า มันไม่มีค่าอะไร ที่จะมาหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ในเวลานี้หรอกขอรับ หลังจากที่ได้เกิดการกระทบกระทั่งกันมาหลายรอบ มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะหลีกเลี่ยงสงครามในครั้งนี้ <laughs> เจ้าพูดได้ถูกแล้ว พวกเจ้ารีบแจ้งเตือนสมาชิกทุกๆคนในกลุ่มอินทรีของพวกเรา ว่าให้เตรียมตัวทำสงครามกับกลุ่มซินฉูเดี๋ยวนี้ ยังไงก็แล้วแต่ สงครามก็จะต้องเริ่มขึ้น พวกเราจะเริ่มจู่โจมพวกมันก่อน เพื่อชิงความได้เปรียบในสงครามครั้งนี้ ไอ้เจ้าซูซิน มันได้ทำอะไรที่ผิดปกติบ้างหรือเปล่าในช่วงนี้ ไม่ขอรับ พวกลูกน้องของเราได้เฝ้าดูการกระทำของมันอย่างใกล้ชิด แต่ว่าไอ้เจ้าซูซิน มันไม่ได้ก้าวเท้าออกมาจากที่พักของมันเลยขอรับ ฮะ งั้นมันก็คงไม่ใช่คนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้งั้นสินะ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่า กลุ่มของข้าจะกล้าตอบรับสงครามในครั้งนี้ด้วย ถึงขนาดที่ว่าฉาเฟยหยางได้ประกาศออกมาว่าจะมอบพื้นที่ที่สามารถยึดครองได้ ให้กับผู้ที่สามารถไปยึดมาได้ ฮ่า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  พวกพี่น้องของข้า ตอนนี้กลุ่มอินทรีของพวกเราได้ประกาศสงครามกับกลุ่มซินฉูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในคืนนี้พวกเราจะเริ่มโจมตีพวกมัน ข้าจะขอมอบสิบเหรียญเงินต่อจำนวนศัตรูหนึ่งคนที่พวกเจ้าสามารถสังหารลงได้ อะ อะไรนะ สิบเหรียญเงินเลยอย่างนั้นเหรอ นี่ข้าสามารถได้รับสิบเหรียญเงินต่อการสังหารศัตรูเพียงหนึ่งคนอย่างนั้นเหรอ งั้นถ้าหากว่าข้าสามารถสังหารศัตรูได้เยอะๆแล้วก็ ข้าก็จะสามารถมีเงินพอที่จะซื้อบ้าน และไม่แน่ว่าอาจจะมีมากพอที่จะหาภรรยาด้วย ฮ่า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  เหล่าพี่น้องของข้า คืนนี้มันคือคืนที่พวกเจ้าจะได้สร้างผลงาน อนาคตของพวกเจ้านั้นอยู่ในมือของพวกเจ้าเองแล้ว พี่น้องของข้าจงตามข้าไปกวาดล้างพวกสาขาของกลุ่มซินชูให้สิ้นซากซะ ฆ่ามัน ฮะ อ้า ฆ่ามันเลย มามีศัตรูบุก จ้า ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเราโจมตี ไอ้เจ้าซูซินไอ้บัดซบเอ้ยนี่เจ้ากล้าดียังไงถึงได้กล้ารอบเข้ามาโจมตีพวกข้าในตอนกลางคืนแบบนี้ เนาะนายท่านเฉินคนของเราไม่สามารถต้านพวกมันเอาไว้ได้แล้วขอรับ ทุกๆคนที่มาจากกลุ่มอินซีล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งเกินไปสำหรับพวกเราพวกมันสามารถจัดการพวกเราได้ด้วยเพียงท่อนไม้มือเปล่าและศิลปะการต่อสู้พื้นๆได้โปรดท่านกรุณายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกพี่น้องของเราด้วยขอรับ ทุยไอ้พวกเศษสวะเอ้ยงั้นเดี๋ยวข้าจะออกไปจัดการพวกมันเองเฮ้อ นะนี่มัน นายท่าน ไอ้คนสกุลเฉินมันได้โผล่หัวออกมาแล้วขอรับ ฮะ ฮ่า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  หลี่หัวเจ้าจงเปิดทางให้ข้าซะ